สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคน อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้กะเป็นเช้ามื้อใหม่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง พิมกะจะมาพาทุกคนไปแห่ผาสาทเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาไปเบิ่งนำกันเนาะว่าขบวนการแห่ผาสาทอยู่บ้านเฮาเนาะว่าสิมีคนหลายหรือว่าน้อยส่ำใดเนาะ แล้วกะบรรยากาศแม่นสิคึกคื้นขนาดใดเนาะ ดຽວไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ แล้วกะสิถือโอกาสนี้พาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะบ้านแด่เนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะ ที่เฮาจะได้ถ่ายคลิปอยู่ภายในบ้านเฮาเนาะ กะอยู่กลางบ้านพู้นแหละเนาะ <laughs> บ่ได้อยู่หม้อเฮือนพิมเนาะ อยู่กลางบ้านพู้น แล้วกะสิแห่ตั้งเฮือนเขาเจ้าเนาะ ขึ้นไปอยู่วัดอยู่เทิงพู้นเนาะ แต่กะบ่ไกลปานกันปานใดเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆ กันเลยเนาะ คือพิมกะอาจจะบ่ได้ถ่ายกล้องหน้าเนาะ พิมจะถ่ายกล้องหลัง น่าจะสะดวกกว่าเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ คนหลายๆ เนาะ บรรยากาศมันคึกคื้นขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ให้ภาพมันบรรยายเอาเนาะ พิมเว้าก็แบบบ่ค่อยได้ยินเสียงปานใดเนาะ <laughs> ฮู้แซว ฮู้แซวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ละคนนี่แบบยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ <laughs> มีการม่วนซื่น เอ้า เขาเจ้าเฮ็ดหยังเนาะ อ๋อ เขาเจ้าคือสิพักเอาแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าผู้ชายเขาเจ้าหามผาสาทนี่เนาะ ก็คือสิเมื่อยเนาะ เขาเจ้าก็เลยพักเอาแฮงเนาะ แล้วก็จึงสิไปต่อเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็เริ่มสิไปต่อแล้วเนาะ นี่ เจ้ากำลังยกขึ้นสิไปต่อแล้ว ไปแล้วบัดนี้ ฮู้แซว ฮู้แซวอีกแล้วเนาะ <laughs> มาทันเหรอ เด็กหน่อยเด้อคุณเซ่
โอ้ย บ่ได้กิน
ส่วนด้านหลังก็ยังมีมาอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เขาเจ้ากำลังย่างมาด้านหลัง ส่วนด้านหน้าก็ถือว่าเต็มเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ส่วนทางนี้ก็จะแม่นเฮือนชนเผ่าลื้อบ้านเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็พิมก็จะถ่ายแบบอ้อมๆ เส้นทางนี่เนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ เขาเจ้าหว่านขนมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> มีการโยกย้ายกันอีก <laughs> บ่ค่อยได้ยินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เว้าแฮงก็บ่ค่อยได้ยินปานใดเนาะ แบบสຽงมันแฮงเกินนะเนาะ ส่วนทางนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็แม่นอีกບ່ອນໜຶ່ງເນາະ ເຂົາเจ้าจัดสถานที่อยู่ບ່ອນນີ້ເນາະ ຜາສາດນີ້ເຂົາเจ้าก็ได้แห่เอาไปแต่กี้แล้วเนาะ เอาไปก่อนอันเฮาที่จะแห่ไปนี้เนาะ ຢ້ຽມເຫັນວັດແລ້ວເນາະพ่อพี่น้อง ຢ້ຽມเห็นวัด ຢ້ຽມเห็นอารามแล้วเนาะ ไปอีกหน่อยหนึ่งก็สิฮอดแล้วเนาะ กะถือว่ามอๆเนาะ บ่ไกลปานใดเนาะ นี่ บ่จักผู้ใหญ่บ่จักผู้น้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ส่วนผู้น้อยนี่ก็แม่นมาเก็บขนมเนาะ <laughs> ไล่กันเก็บขนมเนาะ <laughs> ญาติกันเลย งานนี้ถือว่าเต็มที่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> ผู้น้อยผู้ใหญ่เต็มเลย นี่ เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็กำลังสิขึ้นทางไปวัดแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะ นี่กำลังขึ้นขั้นไดไปแล้วเนาะ เอาเนาะ เฮาก็ได้มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เอาผาสาทมาไว้วัดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เนาะ อันนั้นแม่นเขาเจ้าเอามาไว้แต่กี้เนาะ เฮามาบ่ทันเนาะ เนาะ เฮ็ดจั่วหน่อยก็ช่วยกันตีกลองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตีของตีกลองอยู่นี่เนาะ นี่ อันนี้ก็แม่นโฮงกลองเนาะ นี่เลย เอาเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปช่วยเวียกเพิ่นอยู่ลุ่มพู้นเนาะ ผู้น้อยผู้หนุ่มเนาะ ก็สิไปช่วยกันไปเฮ็ดเวียกอยู่ลุ่มพู้นเนาะ ก็สิมีแบบหางข้าวหางน้ำให้แขกให้ลีกินเนาะ ก็ส่วนทานก็ให้พ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นทานเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปช่วยเพิ่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังก็สิไปช่วยเพิ่นอยู่ลุ่มพู้นเนาะ เอาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง จะได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี บายบายเนาะ
น้ำมีแต่มาถึงมาแล้ว
ไป